ไก่ นะก็
แต่ครูโรจน์อุดหนุนนะครูโรจน์เป็นคนอุดหนุน
นะก็ขอให้นักเรียน มีความสุขมากๆแล้วกันในวัน ในวันแม่ในวันแม่แล้วก็ ถือว่าเธอเธอเธอมีมีบุญ นะได้ได้ได้เข้ามาอยู่ในในบ้านหลังนี้ด้วยกันครับครูก็มีบุญที่ได้ดูแลพวกเธอแล้วก็คุณแม่ก็ได้มอบเพลงนี้อยากจะเห็นพวกเธอร้องเพลงที่เธอที่เธอจะต้องร้องในวันพรุ่งนี้เนี่ย ให้คุณแม่ฟังขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันไม่เป็นไรหรอกนะก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันสิ่งที่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือขอให้ตั้งสติให้ดีๆทำให้ดีที่สุดแล้วก็จำไว้นะว่าใครออกไปก็แล้วแต่ อย่ามัวแต่ร้องไห้ ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบอีกหนึ่งเพลงคือเพลงธีมของตัวเองนะครับก็สลัดความเศร้าโศกนั้นออกไปปุ๊บแล้วก็กลับมาร้องเพลงธีมให้ได้พรุ่งนี้หวังว่าอะไรใครจะออกไปก็แล้วแต่จะได้ยินเพลงธีมนะครับนะคุณครูมีอะไรไหมคุณครูมีอะไรไหม เอาเค้กวางไปแล้วเราก็กอดอีกสักทีหนึ่งได้เวลาที่เธอจะต้องนั่นละ
เฮ้ยวางบนเก้าอี้
กล่อง <coughs> แล้วกินซะไม่ต้องเก็บไว้
แช่ช่องฟิตไว้ครับแช่ช่องฟิตไว้
เก็บแล้วมันจะเสีย
บัตเตอร์อร่อยมากเลย
แต่มันแต่มนุษย์น้ำแข็งอ่ะ
ถ้ามันกินกูกินนะ
เฮ้ย
ใช่ใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวมันเป็นไอน้ำเกาะแล้วมัน
ละลายเหรอครู
เราใส่ตู้เย็นไม่ได้เหรอ
อย่างเดียวเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
และเอาน้ำออกแล้วก็ทานเค้ก
มันมันจะชื้น
อ้าวเหรอก็เราก็นึกว่าต้องใส่ตู้เย็น
สีก็จะไหลมาเยอะ
อ้าว อะไรก็ได้ปะใครอยากจะทำอะไร <coughs> เพื่อไม่มีอะไรแล้ว
กินเลยออกไปกินเลย
ทุ่มอยู่นู่น
เอาไว้นานไม่ได้คน
อืม
โอ้ยแก่
มาถ่ายรูปเลย
แก่หน้า เฮ้ยเอานั่นมาสิเอาอะไรนะกล้องของพวกเธออะ
แล้วหนูจะเอาไปไหน
เออเราลืมถ่ายรูปอ่ะวันนี้มาถ่ายรูปมันหน่อยดิครู
เอาคนเดียวเลยคนเดียวเลยไม่ถ่ายเยอะ
กล้องใครกล้องมุกเหรอ
ถ่ายกล้องกูเลยมา
เออจริงๆอ่ะ
ผมรู้ไง
เออ ขอ พี่ทีมงานสักคนได้ไหมมาถ่ายรูปให้หน่อยนึงอ่ะ
กล้องหน้าไหมคะ
แล้วเรื่องงานแบบว่า
ใกล้ไป เอากล้องหน้าไหมกล้องหน้าก็ได้
เฮ้ยใครถ่ายใน เอ เอฟ ปะเนี่ย
วัด อะไรทำไมมันเยอะแยะฟังชงฟังก์ชันเลย
ไม่รู้จักเหรอ
ขอพี่หนึ่งพี่
นี่สิบวิป่ะ
อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะเฮ้ย
ไม่นับ
ครูอ่ะเฮ้ย
แล้วครู
ครูอ่ะ
ต้องขยาย
ตั้งแถวเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันเราก็จะมีรูปเก็บไว้ทุกวีคสำหรับ
หน้าเราเตี้ย
คนที่
ผมไม่ค่อยอยากถ่ายหรอกพี่ ไม่ค่อยอยากถ่ายดูดิ
โนโนโนเดี๋ยวจะมีคนถ่าย
เอออ้าว
จะมีพี่ทีมงานถ่ายให้
พี่ไม่ค่อยอยากถ่ายหรอก
มา
ไม่ค่อยอยากถ่าย
อุ้ยอุ้ยระวังเดี๋ยวร่วง
นั่งนั่งนั่งมา
เอากล้องใครสักกล้องหนึ่งขอยืมของใคร
เปียกแต่ไม่เหม็นนะครับ
อ่ะ
เราเอาเค้กวางไว้ได้ไหม
คนข้างหน้าถือเค้กซี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พากันไปนั่งกองข้าง
อะไรคือการบังพี่ภูมิ
นั่งมานั่งมา
ถ่ายหน่อยได้ไหมถ่ายไม่เป็น
แล้วเดี๋ยวเค้กอะคว่ำ
ตีหัวทิ่มจักรจันทร์
อืม
อย่าตีน้อง
ดูเลย
น้องจะไม่บัง
แล้วมันจะเห็นไหม
ระวัง ระวังเค้กคว่ำ
เออ เปิด อืม ว้าว
อ่ะเฮฮานะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม เดี๋ยว อย่างแรก ลุกพาพี่ลุกหน่อย โอ้ยลงเลยเอาทารกเด็กอ้วน ก็อยากมา ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ยินดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ครับ สอง คิดว่าโชว์เหรอ
ไอ้จะปวดอันนี้แต่เกรงใจ
มันไม่มีไง
หวานแล้วลูกหวานแล้วนี่หวาน เฮ้ยชักจากในท่อนนั้นน่ะร้องแบบท่อนที่สองครั้งแรกร้องเสียงแบนบี้บีบหมดเลย จริงๆเอาแบบอันที่สองคือมันต้องแข็งแรงกลมใหญ่ ร้องท่อนไหนท่อนไหนต่อจากมุกอ่ะ
สักวัน เราร้องสักวัน
เป็นอย่างฝันใฝ่แต่ละอ้าวทำไมมันแบนอย่างเงี้ย สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ เนี่ย สักวันจะเป็นอย่างฝันเนี่ยอย่างนี้เลยลงท้องเข้าไปเสียงมันจะได้กลมๆเพราะมันต้องการความแข็งแรงมันมันไม่ใช่ช่องนั้น มันบีบแล้วแบนมาก
สักวัน
ใช่ตอนแรกตัวเองร้องจบ สักวันจะเป็นอย่างอย่างนี้เลย
สักวันจะ
เป็นอย่างฝันใฝ่
ใช่ จะทำไม่ได้
ทำให้ได้ลองเชสสิ
ได้
ลองเชส ไม่ลองทำปากกัน
เออให้งงแล้วก่อนก็ได้นะ
มันอมตรงอีกแล้วตรงเบาโอ้ยให้หมอมันอมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาให้ได้ลูกลูกอยู่ถึงวีคหน้า
โอ้โอ้ติดติดติดใช่ไหมคะ เมื่อกี้เจอแล้ว
มันก็จะดังอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ ไม่รู้กันไม่รู้กันเมื่อคืนเป็นยังไงเพราะแต่ในห้องเขาก็ไม่รู้ไง
เมื่อคืนก็โอเค
อ่า
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เสียงไม่มีปัญหาแต่ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันมีปลิ้นอยู่หน่อยนึงก็คือตัว
ไง
เอฟ ขนาดที่มันปลิ้นกว่านั้น
ใช่ใช่ครับ
เราถึงได้บอกว่าตรงนี้เป็นตัว
นอกนอกนั้นไม่เป็นไร
ตัวสำคัญตัวสำคัญเหมือนกันเวลาไปทำฝึกนะเอ็กซ์ไซส์ที่คือต้องการทำให้เราเบาก่อนเลยเราถึงจะดี อืม นะ ครับผม
เป็นไงมั่นใจไหมลูก
โอเคครับเริ่มดีขึ้นครับ
กระบวนเสียงดีอยู่ที่ว่าจะต้องทำ
อืมดีแล้ว
ว่าไง ขอให้ทำให้ได้วันพรุ่งนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
ยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว
ชิวชิว ชิวชิว
ไม่ได้กอดครูโรดเลย
พรุ่งนี้ทำเต็มที่นะเต็มที่เต็มที่
ขอบคุณค่ะ
เก่งขึ้นเยอะมาก
แล้วหนูจะดีขึ้นอีก
พัฒนาเยอะ ใช่ขอให้เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
อย่าได้กลัวอย่าได้กลัว เรือเล็กเรือเล็กต้องออกจากฝั่ง
ดีขึ้น
เส้นเล็กเส้นเล็กไปไง ต้องเดินไปสั่ง
มั่นใจขึ้นยังคะ
ฟ้าเครือคำราม
หนูว่าน่ารักเวลาหนูยิ้มหนูน่ารัก สดใส
หนูหมวยมาก
เมื่อวานนี้ครูพูดตรงใจครูมากเลยเรื่องเวลาหนูอายอ่ะหนูชอบชอบยิ้มแล้วหนูหนูชอบหุบอ่ะยิ้มแล้วหนูชอบหลบแล้วหนูยิ้มแล้วหนูก็ไม่หลบ ยิ้มอะไรหนูสวยจะตาย แค่นั้นเองเสียงก็ดีร้องก็ดีเออ
อืมวันนี้ดูหนูด้วยนะ
ดูอยู่แล้วลูกอืมดูอยู่แล้ว อืม
ค่ะ
เอเม
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกอย่างครับผม
ไม่ทำอะไรกูไม่เคยสอนกันเลยเนี่ย
โอ้ครับ
กลับมาให้ครูสอนนะ
ครับ
โอเคป่ะ
ครับผมได้ครับ
ต้องกลับมา
ผมจะกลับมา
เอ๊
ผมไม่ออกต้องอย่างนี้ ผมไม่ออกครับ
มั่นใจไหมคะมั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ร้องดีนะครูเอกว่าเมื่อกี้หนูร้องเป็นตัวหนูดีอะ คือหนูไม่ต้องไปพยายามแบบ กระแทกกระทันอะไรเสียงจันปนีก็ร้องเป็นแบบนี้แต่ว่าร้องให้มันจริง ร้องออกมาจากความรู้สึกจริงๆร้องแทนเพื่อนเท่านี้มันพีคมากนะ ร้องให้ตัวเองแล้วบอกเพื่อนว่าสักวันเราจะเป็นอย่างฝันใฝ่เราจะต้องทำให้ได้เหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องทุ่มเทกายใจให้ดังฝัน
ค่ะ
เนื้อเพลงก็แต่งดีมาก
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะโอ้ไงมั่นใจยังมั่นใจมั้งยัง
มั่นใจขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเคแล้วใช่ไหม
โอเค
เอ๊ะเราได้ยินเสียงมุกกันเต็มๆแล้ววีคเนี้ยอืมสุดยอดเลย อืมรักหนูนะคะเข้มแข็งเข้มแข็งต่อไป
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ เข้มแข็งสู้ๆค่ะ สู้ๆขอบคุณค่ะ
เต็มที่นะ พรุ่งนี้ทำให้เต็มที่
ขนมเค้กน่ากินมากเรากินขนมเค้กนะ
ขอบคุณครับ
เนียนนะเนียน
น่ารักมากนั่นคือหมวยจริงๆล่ะ
ถ้าหนูไปน่ารักอย่างนั้นบนเวทีมันจะไม่แบ๊วไปเหรอคะครูก้อย
ฮะไม่แบ
มันไม่แบ๊วไปเหรอ
วไม่แบวไม่แบวไม่แบว
ขอบคุณครับสู้ตายครับ
เต็มที่นะ นะคนอะไรไม่รู้หาหาเงินได้เก่งมากเลยเป็นล้าน
ผมจะทำเพลงที่
อิจฉามากเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ย เก่งมากเก่งมาก